สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่เคารพทุกท่านครับ ตอนนี้ผมมายืนอยู่ที่สวนโกโก้สายพันธุ์ ไอ เอ็ม วัน ของท่านผู้ใหญ่คชานัท ที่อำเภอวังน้ำเย็นจังหวัดสระแก้ว นะครับ และตอนนี้ผมยืนอยู่กับท่านผู้ใหญ่คชานัทครับ สวัสดีครับท่านผู้ใหญ่ครับ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับท่านผู้ใหญ่ครับ
ครับ
อ่าอีกครั้งหนึ่งที่บริษัท เจ พี วาย โกโก้ไทยจำกัดของผมได้มาติดตามดูแลอ่าสวนโกโก้สายพันธุ์ ไอ เอ็ม วัน อยากเรียนถามท่านผู้ใหญ่ว่าปลูกไว้ ตั้งแต่เมื่อไหร่จำนวนกี่ไร่ แล้วทำไมมั่นใจในสายพันธุ์ ไอ เอ็ม วัน ครับ
ปลูกตั้งแต่เมื่อเดือนนะ เมษาปีที่แล้ว
เมษาหกสาม
ปีเมษาหกสามนะครับ
ครับผม
เมษาหกสามนี่รวมได้ก็ปีกับสี่เดือน
อ่าหนึ่งปีสี่เดือนแล้วโกโก้ไอเอ็มวันอ่าฮะครับผม
ฮะหนึ่งปีกับสี่เดือน ครับ อ่า
แล้วที่มั่นใจในเรื่องสายพันธุ์ ไอ เอ็ม วัน เนี่ยท่านผู้ใหญ่ได้ศึกษาข้อมูลแล้ว และเห็นว่าเมื่อกี้ได้คุยกันเบื้องต้นก็มีสายพันธุ์อื่นที่ปลูกกันอยู่ทั่วไปในบริเวณพื้นที่
ใช่ใช่ ครับ
แต่ท่านผู้ใหญ่ตัดสินใจสายพันธุ์ ไอ เอ็ม วัน เอามาลงปลูกเพราะอะไรครับ
ก็คือว่าคุณภาพมันจะดีกว่าเขานะ
<laughs> อ่า
อ่าทีนี้เรื่องคุณภาพหรือผลผลิต
อ่าครับ
แต่คิดว่าอย่างนั้นนะ
ครับผม
ทั้งคุณภาพทั้งผลผลิตของของ
สายพันธุ์ไอเอ็มวัน
ของสายพันธุ์ไอวันหนึ่งนะ
ครับผม
แล้วการเจริญเติบโตนะไปเปรียบเทียบกับเขาแล้วเราเราโตเร็วกว่าเขา
ครับ อ๋อ ของเราโตโตเร็วกว่าโตดีกว่า
โตเร็วกว่าครับ
อ่าตรงเนี้ยยังให้เห็นเนี่ย
โตเร็วกว่า
อย่างต้นเนี่ย
ครับ
อายุเนี่ยได้ปีสี่เดือน
ครับ
สายพันธุ์ ไอ เอ็ม วัน เติบโตดีกว่าสายพันธุ์อื่นที่เขาปลูกกันอยู่ในเขตพื้นที่สระแก้วนี้
เติบโตดีกว่าครับ ใช่ใช่
อ่าฮะ
ครับ
แล้วอีกที่เมื่อกี้ก็คุยเบื้องต้นว่าท่านผู้ใหญ่ได้มั่นใจในเรื่องของโรงงาน นอกจากสายพันธุ์ที่ดีแล้ว เรายังมีโรงงานแปรรูป
ครับครับ
ก็คือมาร์คลินช็อกโกแลต
อ่า
อ่า นี่ก็คือสิ่งที่เรามั่นใจเกษตรกรจะเดินไปได้เนี่ย
ครับ
เมื่อผลผลิตออกเนี่ย โกโก้เราไม่ได้ไปขายตามตลาดนัดได้
ครับ
ไม่ได้เอามาแบ่งกินกันได้
ครับ
อ่า เราต้องเข้าโรงงานแปรรูป
เรามั่นใจเรามั่นใจมันมันมีตลาดรองรับนะครับ
ใช่ไหมครับ อ๋อมี
ที่แน่นอน
ครับ มีตลาด
คือเกษตรเกษตรกรเราคือทำลงลงไปนะ
ครับ
ถ้ามีตลาดรองรับเขาก็มั่นใจ
อ่าครับผม
อ่าเขาเขามั่นใจในการลงทุนในการทำ
ครับผม
นะครับ
อ่าฮะ
ครับ
ก็คือปลูกแล้วไม่รู้จะขายที่ไหน ไม่รู้จะขายให้ใครนี่
อ่า
เสร็จเลยจบเลยแล้วยิ่งไม่มีโรงงานแปรรูปจบเลย
จบเลยครับจบ ครับ
แล้วพอแปรรูปแล้วไม่มีตลาดรองรับ
อ่า
มันก็ใช้ไม่ได้ ก็คือ แปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์
ครับ
เอาโกโก้เข้าโรงงาน เข้าโรงงานแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์แล้ว
อ่า ครับ
ผลิตภัณฑ์นั้นเวลาไปขาย ไม่มีคนกิน ไม่มีคนบริโภค
ฮะ ครับ
ไม่มีตลาดรองรับมันก็ไม่สามารถทำให้เกษตรกรที่ปลูกไปแล้วเนี่ย
ครับ ครับ
มีรายได้ที่มั่นคงยั่งยืนได้ ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เขาบอกว่ารับซื้อหน้าสวนเท่านั้นเท่านี้ โลละเท่านั้นเท่านี้ แต่ผมเคยศึกษาในหลายๆกลุ่มหลายๆกลุ่มและก็เจ้าของสายพันธุ์ ว่าทำไมลักษณะเด่นของเรามันต่างกับพันธุ์อื่นอย่างไร และก็โรงงานแปรรูปมันเปิดมากี่ปีตรงเนี้ยเขาถาม ส่วนใหญ่ถาม เจ พี วาย ถามผม ผมก็ไปถามกลุ่มอื่นว่าเขามีโรงงานไหม เขามีตลาดรองรับไหม เขาบอกว่ากำลัง
ฮะ
กำลังจะสร้าง
กำลังจะสร้าง
อ่าฮะ
อ่า
กำลังจะสร้าง เขาขาย เก้าพัน ไปก่อน เขาขายไปเรื่อย แล้วบอกว่าเดี๋ยวรับซื้อ รับซื้อ แต่ผมถามว่าไอ้สิ่งที่เราไปอ่าปลูกกับเขาเนี่ย เขามีโรงงานไหม แล้วเขาก็มาถามผมว่าของมาร์คลินช็อกโกแลตเปิดมากี่ปี มีโรงงานอยู่ที่ไหน ผมก็ตอบไป
ครับ
ว่ามีโรงงานอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ และเปิดมา สิบเจ็ดสิบแปด ปี มีผลิตภัณฑ์ มีตลาดส่งออก
ครับ
แต่เขาตอบเราไม่ได้
อ่า
เราเขาตอบเราไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าปลูกแล้วไม่มีโรงงานแปรรูป ไม่มีตลาดส่งออกจบเลย ใช่ไหมครับ
เกษตร เกษตรกรก็เป็นหนี้ต่อ
เป็นนี่ต่อ <laughs> ครับ
เกษตรกรเป็นหนี้ต่อ แล้วก็เกษตรกรก็ไม่มีวันที่จะอะไรล่ะหาเงินใช้หนี้
อ่า
เพราะเกษตรกรบางท่านเอามานะเขากู้เงินมา
อ๋อ
ใช่ไหมกู้เงินมาลงทุน
ครับผม
ถ้ามีตลาดรองรับ
ครับ
ชัดเจนแน่นอน
ครับ ครับ
เขาก็มั่นใจในการลงทุนเพราะโกโก้นี่ไม่ใช่ว่าปีสองปีแล้วมันจะมันจะหมดอายุใช่ไหม
อ่าฮะ ครับผม
อายุมันยาวนานอาจจะถึงช่วงลูกช่วงหลานเราใช่ไหมฮะ
อ่าใช่ครับ
อ่ากับปลูกทีเดียวมันกลับไปได้ยาวเลยไม่ต้องลงทุนกันบ่อยๆนะฮะครับ
ครับ อ๋อ ครับผม คือข้อดีของโกโก้คือเราปลูกครั้งเดียวลงทุนครั้งเดียว
ครับ
แล้วเก็บเกี่ยวผลผลิตยาวนานห้าสิบถึงหกสิบปี
ยาวนาน ครับ
รายได้มีทุกเดือน เขาเรียกว่ามีเงินเดือนหรือมีเงินบำนาญ
ครับ ครับ
แล้วเป็นมรดกให้ลูกหลาน
ใช่
ก็คืออายุการเก็บเกี่ยวเราเนี่ย สมมติว่าเราหมดอายุขัยไปแต่ต้นโกโก้ยังอยู่
อ่า ยังอยู่ครับ
ลูกหลานมาดูแลต่อ
ต่อยังครับ
อ่า ดูแลต่อก็ได้ผลผลิตได้ อ่า ขายเข้าโรงงานก็จะมีเป็นเงินเดือนเข้ามา
ครับ ครับคือลูกหลานเราเขาก็มาต่อยอดเราไปได้เลย
อ่า อ่า ลูกหลานเรามาต่อยอดได้เลย
เราเราเราเขาไม่ต้องเป็นนับหนึ่งใหม่เหมือนเรา
อ๋อใช่ใช่
คือเราทำหนึ่งไว้ให้เขาใช่ไหม
ครับ
พอได้ผลผลิตเสร็จปุ๊บเขาก็รับช่วงเราต่อไปได้เลย
อ๋อ นี่คือข้อดีของโกโก้
นะฮะ ครับ
คือลงทุนครั้งเดียวให้ผลผลิตยาวนาน
ครับ
เป็นมรดกให้ลูกหลาน
ครับ
อ่า นี่คือวิสัยทัศน์ของท่านผู้ใหญ่คชานัท
ครับ
ที่ตัดสินใจปลูกโกโก้ และสายพันธุ์โกโก้ที่ท่านผู้ใหญ่ได้นำมาปลูกตรงนี้ เป็นสายพันธุ์ ไอ เอ็ม วัน อ่าครับ และพื้นที่ตรงนี้ท่านผู้ใหญ่จำนวนกี่ไร่ครับทั้งหมดที่ลงไป
ทั้งหมดนี่นะครับที่แปลงนี้ห้าสิบไร่นะครับ
ที่แปลงนี้ห้าสิบไร่
ครับแปลงนี้ห้าสิบไร่
เป็นของส่วนที่เป็นโกโก้นี่ประมาณเท่าไหร่ครับ
ประมาณสามสิบนะครับ
ประมาณสามสิบ
ประมาณสามสิบครับ
อ๋อ พื้นที่ที่ปลูกโกโก้ประมาณสามสิบไร่
ประมาณสามสิบไร่ครับ
อ่า จะเห็นว่าเยอะมากนะฮะกล้องลองแพนไปนี่เป็นสวนโกโก้
ฮะ
ไอ เอ็ม วัน ของท่านผู้ใหญ่คชานัทที่อำเภอ อ่าวังน้ำเย็นจังหวัดสระแก้ว ติดต่อกับเขาชะกันใช่ไหมครับ
ครับเขตติดต่ออำเภอเขาฉกรรจ์
อ๋อเขตติดต่อกับกับติดต่อกับเขาชะกัน จะเห็นว่ามีโรงงานอะไรครับท่านผู้ใหญ่ครับตรงหน้าโรงงานเลยใหญ่ๆโรง
อ่า รุ่งเรืองผล ไซโลนะครับ
อ๋อเป็นโรงงานไซโลรุ่งเรืองผล
อ่า พวกพวกสินค้าไอ้พวกพืชผลเกษตรเราพวกถั่วพวกข้าวโพด
อ๋อ
ข้าว
อ๋อครับอบพวกสินค้าผลิตภัณฑ์ไอ้ที่ได้จากเกษตรกรนี่แหละ
ครับ ครับ ครับ
พวกถั่วพวกข้าวโพด
ครับ
อ่าแล้วถนนสายเมนตรงนั้น
อันนี้ถนนเส้นสระแก้วจันทบุรี
สาย สระแก้วจันทบุรี
ครับ
ถ้ามาจากจันทบุรี
ครับ
จะกลับไปทางโน้นมองทางซ้าย
มองทางซ้ายไปทางสระแก้วจะมองทางซ้ายไว้
อ่าถ้าจะไปสระแก้วให้มองทางซ้ายไว้
ครับก่อนถึงเขาฉกรรจ์
ก่อนถึงเขาชะกันจะเห็นสวนโกโก้
ครับ
ไอ เอ็ม วัน ของท่านผู้ใหญ่คชนัทเลย
ครับ
อ่าแต่ถ้ามองทางขวาก็จะเป็นโรงงานไซโลพวกอบพวกผลพืชผลต่างๆเนาะ
อ่า ครับ ครับครับ
ท่านผู้ใหญ่อยากจะฝากอะไรพี่น้องเกษตรกรอีกสักนิดหนึ่งไหมครับ
ก็ถ้าผมก็คิดว่าน่าจะตัดสินใจได้นะเกษตรกรเรา
ครับ
อ่าสำหรับโกโก้ ไอ เอ็ม วัน นี่นะ
ครับ
ที่ผมทำมาอ่าปีกับสี่เดือน
ครับผม
นะคะ
ครับ
มันจะลำบากนิดนึงในช่วงปีเดียวนี่แหละ
ช่วงปีแรก
ช่วง ช่วงปีแรกดูแลมันหน่อย
อ่าต้องมีน้ำมีปุ๋ยมีฮอร์โมนให้เขา
นะฮะ ต้องมีน้ำมีฮอร์โมนมีปุ๋ยต้องดูแลเขาพวก
อ่าฮะ
ศัตรูพืช
อ๋อพวกแมลงศัตรูพืชอ่าฮะ
หรือวัชพืช ครับพอมันโตหน่อยไปสิปุ๊บมันก็จะคุมยากใช่ไหมฮะ
อ่าครับผม
อ่าพวกวัชพืชก็ไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่
ครับ
ทีนี้มันจะมีข้อดีที่ว่าคือเกษตรกรเราเนี่ยลงทุนครั้งเดียว
ครับผม
ใช่ไหม
ครับ
มันจะอยู่ยาวนาน
ครับ
อ่าถึงช่วงลูกเราหรือหลานเรานะฮะมันจะได้รับผลประโยชน์จากเรา
อ่าครับผม ครับ
มันไม่เหมือนที่เราอ่าที่ผมเคยทำมาอย่างอ้อยข้าวโพดมันเนี่ย
ครับ
มันลงทุนทุกปี
อ๋อครับผม
อ่าดูแลทุกปี
ครับ
นะฮะทำอย่างเงี้ยหมุนเวียนอย่างเงี้ยทุกปีลงทุนอยู่เรื่อยอยู่เรื่อยอันนี้ลงทุนครั้งเดียว
ครับผม
อ่าพอมันโตขึ้นมาอย่างเงี้ยเห็นไหมฮะ
ครับผม
เราแค่ดูแลมาดูดูน้ำมันหน่อย
ครับครับครับ
อ่าดูแลน้ำหน่อยดูแลปุ๋ยหน่อย
อ่า อ่าครับผม
ครับเขาก็อยู่ได้แล้วยิ่งโตอย่างนี้ก็ยิ่งสบายละ
อ่าใช่ครับนี่พอโตขนาดนี้แล้วก็อายุปีกว่านี่โอเคแล้ว
อ่าสบายได้แล้วขนาดเนี้ย ครับขนาดเนี้ย ปีก็โอเคละ
ไม่ไม่ต้องไปดูแลมากแล้วเพียงแต่เอาน้ำมาให้เขาอ่าเปิดน้ำแล้วระบบน้ำของท่านผู้ใหญ่ติดตั้งไว้อย่างดีเลย
อ่า ครับครับ เอาน้ำให้เขา ครับ
จะเห็นว่ามันมีต้นทุเรียนด้วยมีพืชอื่นด้วย
ครับ ครับ
เราสามารถปลูกผสมผสานปลูกแซมกันได้
อ่า
เพื่อสร้างมูลค่าให้กับพื้นดินตรงนี้
ครับ
นอกจากอ่าโกโก้แล้วก็ยังมีที่เมื่อกี้นี้เดินดูก็ยังมีนอกจากทุเรียน
มีทุเรียนก็มีสตอ
อ่าทุเรียนสตอ
นะครับปลูกสตอนะครับ
อ่าฮะ
แล้วมะยมชิด
อ๋อครับผม
อ่าน้ำมะยมชิดมะม่วง
มะม่วงอีกครับผม
นะฮะก็เราก็ดู อ่าระหว่างต้นนะฮะตรงไหนมันห่างไปแล้วก็เสริมเข้าไป
เสริมเข้าไป
เสริมเข้าไปฮะเสริมเข้าไป
อ่าครับผมคือเขาเรียกว่าปลูกผสมผสาน
ใช่ครับผสมผสาน
เราไม่ปลูกเชิงเดี่ยว
ครับ
เราไม่อาศัยพืชชนิดเดียว
ครับ
อ่าพืชอีกอย่างหนึ่งอาจจะให้ผลผลิตใน สองสาม ปี และอีกชนิดหนึ่งเก็บเกี่ยว
ครับ
สองสาม ปี ห้าปีก็หมด
ครับ ครับ
แล้วก็เราก็มาเก็บเกี่ยวผลผลิตของโกโก้ต่อไปอีก
ใช่ฮะ
อ่าโกโก้ก็อายุยาวการเก็บเกี่ยวยาวนาน
ครับ
เพราะฉะนั้นนี่คือวิสัยทัศน์ของท่านผู้ใหญ่กระชานัทการทำสวนทำพืช
ครับ ฮะ
ไม่ใช่พืชเชิงเดี่ยว เขาเรียกว่าปลูกผสมผสานในพื้นที่เดียวกัน
ครับ ครับในพื้นที่ตรงนี้ใช่ไหม
ครับ
อ่าแล้วก็ปลูกทุเรียนเสริมทุเรียนแล้วก็ไม่ไม่เลือกสายพันธุ์เดียวอาจหลายสายพันธุ์
ครับ อ่า ครับ
เพราะแต่ละสายพันธุ์เนี่ยมันจะออกลูกมาฤดูแตกต่างกัน
ครับ ครับ อ๋อ
ใช่ไหมฮะ
อ่าฮะ
ฤดูมันจะออกมาแตกต่างกันเก็บพันธุ์นี้ขายแล้วเหลือพันธุ์นี้แล้วก็หมุนเวียนไปอ่าสลัดกับโกโก้ใช่ไหมอย่างสตออย่างเงี้ยอย่างมะยงชิดมันออกแตกต่างกัน
ครับ อ๋อ ครับ ครับ ครับ
แล้วก็มีอินทผลัมอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
อ๋อ ครับ ครับ
อินทผลัมก็มี
อ๋อ
แล้วก็ปลูกเสริมเข้าไปอยู่ประมาณสองร้อยกว่าต้นนะอินทผลัม
อ๋ออินทผลัมครับผม
อ่าอินทผลัม
ครับผม
อ่าฮะ
นี่คือวิสัยทัศน์ของท่านผู้ใหญ่กระชานัทการปลูกพืชอย่าไปปลูกเชิงเดี่ยว
เสริมไป ครับ
เราพยายามหาพืชหลาย ๆ ชนิดเอามาปลูกร่วมกันปลูกผสมผสานกัน
ครับ
เพื่อจะได้มีรายได้จากพืชนี้
ครับ
จากพืชนี้แล้วก็ไปอีกพืชหนึ่งไปอีกพืชหนึ่งครับ และส่วนใหญ่แล้วตรงนี้ก็เป็นโกโก้ และสายพันธุ์ที่ท่านผู้ใหญ่กระชานัทมั่นใจนำมาปลูกก็คือโกโก้หอมสายพันธุ์ ไอ เอ็ม วัน ของท่านรองศาสตราจารย์ดรสารละอองศรีจากมหาวิทยาลัยแม่โจ้จังหวัดเชียงใหม่
ครับ
ความมั่นคงของเกษตรกรจะเกิดขึ้นไม่ได้ คือหนึ่งถ้าโกโก้สายพันธุ์ที่ตลาดไม่ต้องการมาปลูกก็ไม่มีประโยชน์
ฮะ
สองปลูกแล้วไม่มีโรงงานแปรรูป แล้วจะเอาโกโก้เราไปเข้าโรงงานที่ไหนสามถึงแม้ว่าปลูกแล้วมีโรงงานแปรรูป แต่ถ้าไม่มีตลาดปลายทางไม่มีตลาดส่งออกจบเลย
ครับ
รายได้เกษตรกรจะไม่มั่นคงแน่นอน
ครับ
จะเกิดขึ้นไม่ได้แน่นอนครับ นี่ก็
คือคือคือเรามั่นใจนะ
ครับ
คือหนึ่งคือว่ามีตลาดรองรับ
ครับ
ให้เกษตรกรเรา
ครับ
สองนะฮะ
ครับ
คุณภาพเรามั่นใจที่คุณภาพ
ครับผมอ่า
อ่าใช่ไหมฮะ
อ่า ใช่ครับ
เราเรามั่นใจในคุณภาพว่าตลาดเขาต้องการทางคุณภาพของพันธุ์ไอวันใช่ไหมฮะ
ครับผม อ่า อ่า ใช่ครับใช่
อ่า
คือคุณภาพของโกโก้
ครับ
มัน ไอ เอ็ม วัน เป็นโกโก้หอม
อ่า
แล้วเป็นรุ่นที่หนึ่ง ไม่ใช่รุ่นลูกรุ่นหลานรุ่นเหลน ไม่กลายพันธุ์เป็นรุ่นที่หนึ่ง
ครับ อ่า
และสอง มันต้องมีโรงงาน และโรงงานเราได้รับรองมาตรฐานโรงงาน
ครับ
ไม่ใช่โรงงานเพิ่งเปิดได้
อ่า
สองสาม ปี ไม่ใช่ เป็นโรงงานอุตสาหกรรม โรงงานแปรรูปช็อกโกแลต อ่าครับแล้วยังมีตลาดตลาดของเรากว้างมากทั้งในเอเชียและยุโรปเอเชียก็ญี่ปุ่นสิงคโปร์และอินเดียกำลังต้องการผลผลิตแต่เราไม่ทำสัญญาไม่ได้เพราะว่าผลผลิตเรายังออกมาน้อย
ครับ
ถ้าเราทำสัญญาแล้วไม่มีผลผลิตภัณฑ์ให้เขาจบเลยไม่ได้
อืม ครับ
อ่าทางยุโรปก็เช่นฝรั่งเศสอิตาลีพวกนี้ตลาดกว้างมากเพราะฉะนั้นแล้วพี่น้องเกษตรกรที่เคารพทุกท่านครับถ้าคิดจะปลูกโกโก้พืชเศรษฐกิจแห่งอนาคตขอให้พิจารณาให้รอบคอบรอบด้านก่อนตัดสินใจ โกโก้สายพันธุ์ดีมีโรงงานแปรรูปดีมีตลาดที่ดีนี่คือปัจจัยหลักในการทำโกโก้ปลูกโกโก้ให้ประสบผลสำเร็จโกโก้ปลูกได้แต่มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะทำให้ประสบความสำเร็จครับพี่น้องเกษตรกรครับต้องขอบพระคุณ พี่น้องเกษตรกรถ้าสนใจจะปลูกจะ มาปรึกษาหรือว่าอยากมาดูสวนตัวอย่างให้ติดต่อท่านผู้ใหญ่กชานัทท่านผู้ใหญ่ครับ
ครับ
อ้าวลองบอกพี่น้องเกษตรกรถ้าสนใจมาดูสวนได้พื้นที่ตรงนี้ อยู่ตรงไหนและเบอร์โทรท่านผู้ใหญ่ครับเชิญครับ
ถ้าพี่น้องเกษตรกรนะครับ อยากจะสนใจสนใจนะครับ ที่จะมา ปลูก
โกโก้
โกโก้พันธุ์ ไอ เอ็ม วัน เรานี้นะฮะ
ครับ
อยากไปดูตัวอย่างในการปลูก
ครับ
ทำแบบไหน ทำวิธีไหน เดินน้ำอย่างไง
ครับ ครับ
ให้ปุ๋ยอย่างไงนะฮะ
ครับ
ทางรากทางต้นอย่างไง ทางใบอย่างไง ก็มาได้นะครับ ที่อำเภอวังน้ำเย็น
ครับ
จังหวัดสระแก้วเรานะครับ
ครับ
อยู่อยู่ที่ บ้านคลองหินปูน หมู่สอง
ครับ
ตำบลคลองหินปูน
ครับ
อำเภอวังน้ำเย็น จังหวัดสระแก้ว
ครับ
นะครับ เบอร์โทรศัพท์ผมนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สี่ ศูนย์ ห้า แปด เก้า เก้า ครับผม
ครับผมนี่คือท่านผู้ใหญ่กชานัทเกษตรกรท่านใดสนใจจะปลูกโกโก้ก็ติดต่อท่านผู้ใหญ่แล้วก็เข้ามาปรึกษาหารือมาพูดคุยกันแล้วก็ลองมาดูสวนมาดูแบบอย่าง ถ้ามั่นใจแล้วค่อยตัดสินใจปลูกเราไม่ได้บอกว่าทุกอย่างดีหมด ไอ เอ็ม วัน ดีที่สุดไม่ใช่แต่ก่อนจะทำอะไรก็ตามถ้าไม่ศึกษาข้อมูลให้ชัดเจนให้ถ่องแท้ให้รอบคอบ ไม่ให้เกิดความมั่นใจแล้วเราจะทำไปแล้วค่อยมาคิดทีหลังก็จะเกิดปัญหาเพราะฉะนั้นต้องกราบขอบพระคุณท่านผู้ใหญ่คชานัทเป็นอย่างสูงครับ
ครับ ครับ สวัสดีครับ
ขอบพระคุณพี่น้องเกษตรกรที่เคารพทุกท่านเป็นอย่างสูงครับขอให้ทุกท่านมีความสุขปลอดภัยจากโรคระบาดโควิด สองพันสิบเก้า มีสุขภาพที่แข็งแรงมีพลานามัยที่สมบูรณ์มีสมองมีความคิดมีพลานามัยมีทุนทรัพย์แล้วก็มีร่างกายที่แจ่มใส ขอให้ปลอดภัยจากโรคระบาดโควิด สองพันสิบเก้า ทุกท่านครับกราบขอบพระคุณมากครับ
ครับ สวัสดีครับ